ครับ
ครับแต่ละบรรยากาศผมไปที่ภาคเหนือกันก่อนคุณจิรเดชแต่ว่าก่อนที่จะไปที่ภาคเหนือนะฮะสำหรับท่านผู้ชมบอกดูรายการโรงพักระวังภัยแล้ว
ฮะ ครับ
ร่วมรายงานจราจรด้วยกัน
ดีกว่านะครับ
ดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้พี่น้องประชาชนบอกโอ้โหหลายพื้นที่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงแล้ววันนี้สอบถามไปกับนักข่าวที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับ
บอกช่วงขอนแก่นวันนี้สภาพการจราจรในช่วงเช้าเนี่ยยังไม่หนาแน่นแต่ว่าพอช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายโมงเท่านั้นนะฮะสภาพการจราจรปกติก็
ครับ ครับ
10-20 คัน
ครับ
ตอนนี้เริ่มหนาแน่นถนนหลายเส้นทางหลายคนกังวลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอไปเจอทางหลักถนนมิตรภาพ
ครับ
เข้าพหลโยธินทุกคนเอ๊ะแล้วจะเลี่ยงไปทางไหน
อืม
เลี่ยงไปทางไหนได้เพราะว่าท่านผู้การทางหลวงก็บอกเส้นทาง2
ครับ
6 2 9 4 2 4 8 หลายคนถ้าขับไปแถวๆนั้นอาจจะ
ครับ เดี๋ยว เส้นทาง 304นะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่26ถึง 29แล้วก็42ถึง48
304 ครับ อันนี้ถ้าเรามองภาพตรงนี้หลายคนบอก
ช่วงนี้สะสม ครับ อ่า
48 42 ตรงไหนต้องคนที่ใช้บริการตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับก็คือช่วงระหว่างทางลงเขานั่นแหละนะครับซึ่งจะเป็นเลนสวน
นะครับ ถ้าเลยจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
นะก็จะเลยมาสักหน่อยนึงนะเช่นเส้นขวาตรงมาก็จะเป็นสระบุรีจะไปสระบุรีใช่ไหม
จะลงไปกระบินน่ะครับ ครับ
ซ้ายจะเข้ามาปักธงชัย
อ๋อ
พอปักธงชัยปุ๊บก็จะวิ่งมาประมาณสักประมาณไม่ถึง100 กิโลเมตรนะฮะ
ครับครับ
จะเริ่มขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นเขาแล้วลง
ขึ้นเขา
ครับ
แล้วก็พอขึ้นเขาที่ผู้การจังหวัดปราจีนบุรีเป็นห่วงนาดี
อ๋อ
เส้นตรงนาดีนี่นะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้สภาพอากาศพายุโซนร้อนหลายพื้นที่
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออก ชลบุรีแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
มหาสารคามได้รับความเสียหายเยอะนะฮะ
อืม ครับ
ไปตรวจสอบที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่2ที่จังหวัดเชียงรายวันนี้บรรยากาศนะครับเริ่มหนาแน่นตั้งแต่เช้านะครับวันนี้มีบริษัท ที่ให้บริการรถโดยสารกับพี่น้องประชาชนฮะปรากฏว่าหลายคนผิดหวัง
ครับ
พอไปถึงที่สถานีขนส่งแล้ว ตั๋วหม
ครับ
ดนะฮะประชาชนหลายคนบอกพอไปปุ๊บไปตรวจสอบที่ว่าตกลงว่ามีตั๋วขายไหม
ครับ
ตั๋วถูกจองไปจนถึงวันที่ 20 เมษายนคุณจิรเดช
โอ้โห แล้วจะกลับยังไงอ่ะ
อ้าวแต่ว่าบริษัทขนส่งเขาก็เพิ่มเที่ยวนะฮะจากปกติที่ใช้ให้บริการวันละ
อ๋อครับ
40 เที่ยว
ครับ
วันนี้เพิ่มเป็น 70 เที่ยว
ที่เชียงรายใช่ไหม
ที่เชียงรายนะครับแต่ว่าก็ยังมีการสำรองที่นั่งยาวขึ้นไปอีกอันนี้ไม่เป็นไรนะบริษัทขนส่งเขายืนยัน
ครับ ครับ อืม
จะไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตกค้างนะครับย้อนกลับมานิดที่ลำปาง
ครับ ที่ลำปางนะครับก็ลงมาสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ ฮะ
เลยเชียงใหม่มานะครับ บรรยากาศในการเดินทางกลับกรุงเทพนะครับของชาวจังหวัดลำปางนะครับก็ถือว่า ที่บริเวณสถานีรถไฟนครลำปางช่วงเช้าที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ โดยขบวนรถไฟฟรีนี่แหละครับ อย่างที่คุณสุชาติได้ว่าไว้นะฮะ
ฮะ
ชาวบ้านชาวช่องครับท่านผู้ชมครับแห่กันมาใช้บริการครับตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณสัก 6:30 นนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่นั่งเนี่ยก็ถูกจองจนเต็มทั้งหมดนะครับ โดยประชาชนนะครับที่เดินทางมา ขึ้นรถไฟนะครับ
ครับ
ต่างนำสัมภาระครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับแล้วก็ของฝากต่างๆ
ครับ
อันนี้คือคนไทย
วัฒนธรรมไทย
อย่างผมไม่กลับบ้านเนี่ยสมมติบ้านผมอยู่เชียงรายใช่ไหมผมก็ต้องซื้อข้าวของกลับมาฝากคุณใช่ไหมแต่ที่นอกเหนือจาก
ครับ อ่า ครับ ก็
ของฝากแล้ว
ครับ
ผมนี่ก็ต้องขนข้าวสารมาด้วย แล้วก็
อ๋อ
อาจจะเป็นอาหารท้องถิ่นนะครับเอามากินที่กรุงเทพเพราะว่าค่าใช้จ่ายในกรุงเทพมันแพงนะอันนี้
ครับ เอออันนี้ประหยัด
ต้องประหยัดกันสักหน่อย
จะประหยัดแล้วรถลาก็
ช่วงนี้นะครับ เพราะว่ารถคันแรกนี่หลายตังค์เหมือนกันนะครับ
<laughs> ปกติไปก็เต็มรถอยู่แล้วนะ
ครับ
พอกลับมาเท่านั้นนะฮะเคยไปเชียงรายไปกับญาติๆที่จังหวัดเชียงรายจำได้เมื่อ2
ครับ ครับ
ปีที่แล้วนะ
ครับ
พอไปถึงที่จังหวัดเชียงรายตอนนั้นรถแบบมีแต่แบบลูกหลานทั้งนั้นนะญาติสนิทมิตรสหายทั้งนั้น
ครับ
ก็ยังไม่เต็มรถเท่าที่ควรพอไปถึงที่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นนะอยู่ได้ประมาณ2
ที่
วันนะฮะ
ครับขากลับล่ะ
ของฝาก
ของครับ
ซื้อของ
ครับ
ขนของเจอเตียงเจออะไรที่ไม่ใช้ขนขึ้นรถหมด
คนกลับมา
ปรากฏว่าปกติอีกรถกันไป3 คัน
ครับ
รถกระบะอีกคันหนึ่งตอนนั้นเป็น Mighty X ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ต้องเอา Mighty X เนี่ยขนของ เอาคนย้ายมาอีกคันหนึ่งแล้วก็เหมือนกับแรงงานต่างด้าวอ่ะแออัดยัดเยียดกัน
โอ้โหอัดกันมาเป็นปลากระป๋องอ่ะนะฮะโอ้ย
ตอนนี้
นะฮะ
นะเส้นทางที่จังหวัดลำปางใช่ไหมอันนี้เขาบอกว่าตั๋วถูกจองไปจนถึงวันที่
ครับใช่ครับ
22 เมื่อสักครู่นี้ที่จังหวัดเชียงรายใช่ไหม
ใช่ครับ 20 ครับอันนี้ 22นะครับ
20แต่ถ้าเป็นลำปาง
ครับ
ย้อนกลับมานิดหนึ่งที่อุตรดิตถ์นะครับที่สถานีรถไฟนะฮะคึกคักตั้งแต่เช้าเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าหลายคนก็ผิดหวังนะเหมือนกับที่จังหวัดเชียงรายเหมือนกับที่จังหวัดลำปางนะเพราะว่า ตั๋วถูกจองหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะตั๋วถูกจองหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็มีการเพิ่มขบวนรถไฟเพิ่มขึ้นนะครับปกติทั้งหมดเนี่ย12 ขบวนด้วยกันแต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจองหมดแล้วนะฮะวันนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เลยเพิ่มไปอีก1ขบวน1ขบวนดูแล้วน่าตกใจนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าคิดเป็นโบกี้มีทั้งหมดเนี่ย8 โบกี้ด้วยกันนะครับเป็นขบวนรถเร็ว
8ตู้
962 ครับศิลาอาดกรุงเทพอันนี้ให้พี่น้องประชาชนจองได้นะครับ จะออกจากศิลาอาด ขบวนเดียวนะที่เพิ่มเข้ามานะครับทุ่มครึ่งอันนี้รีบไปจองแต่ไม่แน่ใจว่าเต็มหรือเปล่าถ้าเต็มก็
ครับ
จองตั๋วยืนก็แล้วกัน
ครับแต่เห็นเขาว่ากันนะครับคุณสุชาติ
ฮะ ครับ
ที่อุตรดิตถ์นะครับประชาชนที่เดินทางกลับในเที่ยวนี้นะตั้งแต่วันนี้นะยอมที่จะยืนมานะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีที่นั่ง อย่างนั้นเลยนะคุณสุชาติ
ผมเคยใช้บริการการรถไฟรถไฟฟ้ารถไฟนี่แหละ
ไม่จริงๆอ่ะ ช่วงเทศกาลเนี่ยนะรถไฟก็เปิดให้บริการฟรีไปเลยดิทุกขบวนเลยไงผมว่านะจะดีนะ
ครับ
รัฐบาลไม่คิดอ่ะคิดไปทำอะไร
เอา
ฮะ
ก็แบบ
รถคันแรกยังคิดได้เลยใช่ไหม
เราคิดแรกยังจ่ายให้ได้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยชาวบ้านชาวช่องก็เป็นหนี้กันบานเลย
อันนี้เดี๋ยว แล้วคุณไม่ย้อนกลับมาเหรอคุณเจรเดชเอาการรถไฟ
อ๋ อดีครับ ครับครับ
ก็เป็นหนี้เท่าไหร่ ถูกไหมก็ต้องย้อนกลับมาเพราะว่าทุกคนบอกฟรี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 หมดไม่ไหว
ไม่ฟรี ฟรีเฉพาะที่ช่วงเทศกาลไงปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าดีนะเป็นการช่วยไงแล้วก็ช่วยผลักดันที่ชาวบ้านชาวช่องที่จะเดินทางทั้งไปทั้งกลับเนี่ยให้มีความสะดวกไงใช่ไหมผม
ฮะ ครับ เนี่ยพูดถึงรถคันแรกคุณจิรเดชบอกรถเยอะทีเดียวนะฮะขับรถขับลานะครับเส้นเหนือนี้
ครับ
ต้องระมัดระวังเมื่อปี 2554 ใช่ไหมฮะ
ครับ
54 ที่ว่าเกิดน้ำท่วมหลายคนเป็นห่วงเส้นทางบางคนบอกแหมไปเส้นทางนี้นะพอไปถึงนครสวรรค์เสร็จเรียบร้อยนู่นไปเส้นเลี่ยงเลยฮะไปกำแพงเพชร
ครับมันจะมีบายพาสแยกไป
แล้วก็อีกสองเส้นทาง
ครับ
แล้วปรากฏว่าบางคนขับรถไปเส้นทางนี้นึกว่าไปอยู่โลกพระจันทร์
โอ้โห
นึกว่าไปโลกพระจันทร์
ที่ผมเคยบอกคุณสุชาติจำได้ไหม
ฮะ
ผมไปนครสวรรค์ใช่ไหมไปเชียงใหม่ผ่านนครสวรรค์เป็น
ครับ ครับ
พอเลี้ยวเข้าอีกนิดนึงผมรู้เลยว่าถึงกำแพงเพชรแล้ว
ครับ อ๋อเพราะ
พอรถมันจะอย่างนี้
อ๋อเหมือนอยู่โลกพระจันทร์เนี่ยเหรอ
สั่น ครับสั่นตลอดทางแล้วโอ้โห ผมคิดในใจนะผมจะไม่ไปแล้วอ่ะ
ครับ แต่ว่าต้องไปหน่อยเพราะว่าเส้นทางแต่ว่าอย่าไปไว้วางใจนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุมามากมายทีเดียวนะครับอย่างเช่นที่พิษณุโลก
ครับ ครับ
7 โมงเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมเกิดเหตุรถกระบะพลิกคว่ำเสียหลักตกข้างถนน เลี่ยงเมืองพิษณุโลกนะครับใกล้ๆกับวิทยาลัยเทคนิค2แควนะครับเป็นรถกระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่นดีแม็กสีบอลเงินทะเบียนกไก่ชชิง6682นะครับเสียหลักตกข้างทางนะฮะมีผู้เสียชีวิต1รายบาดเจ็บอีก3รายด้วยกันนะครับผู้เสียชีวิตคือนายนครเทียบางนะครับตำรวจที่จังหวัดพิษณุโลกนี่เขาไปสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบนะครับว่ารถคันนี้นะฮะเดินทางมาจากอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านพิษณุโลกจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะมากับครอบครัวพอมาผ่านสี่แยกอินโดจีนก็ไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับไปสู่นครสวรรค์แต่พอมาถึงจุดนี้นะฮะปรากฏว่าถนนมันลื่น
ครับ ครับ
ลื่นนี่เขายังพอทำนาวะท่านผู้ชม ไม่พอเป็นลอน รถมาด้วยความเร็วลื่นเป็นลอนเสียหลักตกข้างทางเสียชีวิต
อืม เป็นลอนนี่เหมือนเป็นลอนคลื่นเลยนะคุณ
เป็นลอนคลื่นคือ
ครับอันตรายนะ
นครถนนเส้นนี้ถูกน้ำท่วมมาแล้วไงคือพอรถใหญ่วิ่งมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อปรากฏว่ามาด้วยความเร็วแต่เช้าเลยนะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
จากอุตรดิตถ์แหมคิดว่าโอ้โหเลี่ยงรถหน่อยนะ ไปเส้นบายพาสเลย
ปีที่แล้วเนี่ย
ไปเจอหลุมครับ
ปีที่แล้วนี่งบประมาณก็เยอะนะแล้วก็ไม่เร่งทำกันเนี่ยทำให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนเนี่ย ไม่รู้เงินไปไหนหมด
อ๋ออันนี้ไม่รู้จะสอบถามใครนะฮะเงินไปไหนหมดนะครับเอามาที่นครสวรรค์กันบ้างพิษณุโลกแล้วสองเส้นทางนะครับที่จะเข้าสู่นครสวรรค์นะครับ
ครับ ครับ
พิษณุโลกกับกำแพงเพชรเมื่อสักครู่ไปแล้วพิษณุโลกก็จะเข้ามาเส้นนครสวรรค์กำแพงก็จะมาเส้นนครสวรรค์
ไปแล้วนะครับ ครับ ถูกต้องคือไปรวมกันอยู่ที่นั่นน่ะ
ตรงนี้ ก็จะมารวมกันอยู่ที่นครสวรรค์นะครับมี2เส้นทางด้วยกันส่วนใหญ่นะฮะวันนี้คนที่เดินทางนะครับจาก
ครับ
พิษณุโลกและกำแพงเพชรเนี่ยก็จะมารวมที่นครสวรรค์คนนะที่ใช้รถเส้นทางกำแพงเพชรส่วนหนึ่งนะครับเลี่ยงไปใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ที่บ้านหนองตะโกไปออกบ้านกลางแดดนครสวรรค์แล้วก็ไปรวมกันขึ้นที่สายเอเชียแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่วิ่งตรงผ่านตัวเมืองนครสวรรค์แต่ยังมีรถอีกจำนวนมากนะฮะคุณจิรเดช
ครับ
วิ่งจากพิษณุโลกข้ามแม่น้ำปิงผ่านสี่แยกพหลโยธินเข้าแยกสามแยกอุทยานสวรรค์เข้าสี่แยกเดชาติวงศ์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านสามแยกบึงบรเพชรสี่แยกจิรประวัติแล้วก็เข้ากรุงเทพนะครับ
ครับ
จุดหนึ่ง2จังหวัดนะครับที่เข้ามาจังหวัดนครสวรรค์ตำรวจที่นครสวรรค์ก็เลยต้องทำงานหนักกันหน่อย
ครับ
เร่งระบายนะครับเพื่อให้รถเนี่ยได้วิ่งมากที่สุด ที่สามแยกอุทยานสวรรค์ มีการเปิดช่องทางพิเศษให้รถวิ่งจากพิษณุโลกเนี่ยตรงเข้ามาสายเอเชียแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสี่แยกเดชาติวงศ์ส่วนที่สี่แยกพหลโยธินสี่แยกเดชาติวงศ์สี่แยกจิรประวัติเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับปิดการจราจรให้เหลือแค่3เส้นทางพร้อมกับควบคุมสัญญาณไฟให้รถวิ่งตรงได้มากที่สุดนะครับ ส่วนที่3แยกอุทยาน3แยกบึงบรเพชร ตำรวจปิดทางแยกให้รถวิ่งตรงได้เลยแล้วก็มีการเพิ่มสัญญาณไฟจราจรเป็น3 นาที
ครับ 3 นาทีนะฮะ อ๋อนี่ที่นครสวรรค์นะ
อันนี้นะฮะ ครับ
ฮะ
ก็ไปตรวจสอบสภาพจราจรนะฮะอย่าไปขับเร็วเกิน80นะคุณจิรเดช
โอ้โหฮะ
เส้นทางนครเส้นนครสวรรค์
ครับ
พอก็บอกว่าใช้ความเร็วได้ประมาณสัก 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ ช่วงนี้นะครับการจราจรค่อนข้างที่จะคับคั่งนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากจะฝาก พี่น้องประชาชนครับรวมถึงท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ
ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นครสวรรค์ก็ดีหรือที่ไหนก็ดีเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องใจเย็นสักนิดนึงนะครับเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยฮะเพิ่งผ่านมาหยกๆนะครับเล่นน้ำสาดน้ำกันมาชุ่มฉ่ำเย็นหัวโอ้โหใจกันแล้วนะไม่ใช่ว่าขากลับเนี่ยใจร้อนนะ
ครับ คืออยากกลับบ้านอยากจะกลับบ้านตอนนี้ 5 โมงเย็นใช่ไหมฮะถ้า
เดี๋ยวจะกลับไม่ถึง นะฮะ ไอ้ใจร้อนเนี่ยขับเร็วไม่เท่าไหร่หรอกผมกลัวว่าทะเลาะกันเนี่ยลงมาแล้วสาดกระสุนกันเนี่ยอันนี้เนี่ยสำคัญ
ครับ หลายพื้นที่
นะฮะ
เมื่อคืนนี้ที่จังหวัดอ่างทองก็ขับปาดกันไปกับปาดกันมาปรากฏว่าร้อยตำรวจตรีถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสล่าสุดเสียชีวิตแล้ว
ครับ ครับ เสียชีวิตแล้วครับล่าสุด ครับ
อันนี้ก็ปาดไปกันปาดกันมาลักษณะแบบนี้โอ้โหผมเคยนะขับรถไปคุณเจริญเดชถ้ารอสักนิดนึง
ครับ อืม
ขับปาดซ้ายปาดขวาปล่อยเข้าไป
อืม
เปิดแอร์เย็นๆฟังเพลงสบายๆ
อืม
แล้วก็ดูเข้าไปเรื่อยๆเพราะสภาพเส้นนี้มันเป็นเส้นทาง